ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำท่านเดินทางมาถึงท่าอากาศยานนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิท และสัญญาณแจ้งเตือนรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากเครื่องบินค่ะ ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย กัปตันพรเลิศ นักบินผู้ช่วยพงพล ตลอดจนลูกเรือทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ใช้บริการกับเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะ